เป็นไรอ่ะ
เป็นตัวอะไรอ่ะ อ๋อ สไปเดอร์แมนเหรอ สไปเดอร์แมนปล่อยใยครับเดินหน่อยแล้ว โอ้โห ตีลังกาด้วย อื้อหือ นั่นน่ะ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 
หันไปหาป๊าหันไปหาป๊า
นี่นี่นี่อันนี้ปล่อยใยหรือลำอะไรเนี่ย หมอลำมะเนี่ย
เอาคนนี้ก็เอาคนนี้ก็ลำ
อ่าน่ะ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 ฮะ ดูฮะ นี่ฮะ สไปเดอร์แมนฮะ สไปเดอร์แมนครับ อ่าอ่าอ่า
สไปเดอร์แมนตีลังกาหน่อย
เหนื่อย
เหนื่อยแล้ว
อืมกินยา กินนมผิดขวดไหมครับเนี่ย
ตีลังกาหน่อย
แม่ครับ แม่ครับบอกว่าอยากกินน้ำ
นี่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 
นี่ไงน้ำอยู่นั่นไง นี่ฮะ
ไปโน่นไปแค่ป๋าดูสไปเดอร์แมนทำไง
นี่ แคมปิ้ง อือหือ อือหือ สไปเดอร์แมนกระโดดเข้าไปในเต็นท์หน่อยดิ
ตีลังกา
โอ้โหโอ้โห
ว้าโอ้โห
หายเข้าไปในเต็นท์ครับนี่
เซ เซเลย
นี่ฮะ เต็นท์นอน camping feeling แบบเหมือนอยู่ป่า โอ้โห
โอ้โห
ช่วงนี้ออกไปเที่ยวไหนไม่ได้นะครับ แคมปิ้งกันไปก่อน
เหนื่อย
เอาเอาเอา
เหนื่อย
นี่อันน่ะ
นี่ไงนะทิกเกอร์ก็ดูดอันนี้ได้ละทิกเกอร์ก็ดูดอันนี้ได้แล้วเนี่ย
เอาบาร์เบอร์ครับ มาโชว์ให้เพื่อนๆดูอีกทีเร็ว เดี๋ยวจะลากันไปก่อน มาเดินมาใกล้ๆหน่อยเร็ว ใกล้ๆกล้องหน่อยเร็ว นั่น นั่นนั่นนั่น
ไม่มาไม่มา
นั่น ลาไปก่อนนะครับสไปเดอร์แมน ลาไปก่อนนะครับ โอ้โห ครับผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบาร์เบอร์ด้วยนะครับ